ก่อนหน้านี้ค่ะทำเอาหลายคนเป็นห่วงนะคะกับลูกสาวคนสวยของบ้านนักแสดงตลกชื่อดังอย่างแจ๊ส ชวนชื่น ขณะพาน้องแตงไทยไปโรงพยาบาล หลังมีไข้สูงถึง สามสิบแปด องศาค่ะ ด้านคุณแม่แจง แจงจิตก็โล่งใจนะคะเมื่อตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า และคุณหมอก็ได้ชี้แจงว่าเป็นไข้หวัด ก่อนที่ล่าสุดใน อินสตาแกรม ของแม่แจงค่ะก็ได้โพสต์ภาพที่ทำเอาแฟนๆและคนบันเทิงร่วมส่งกำลังใจกันเป็นจำนวนมาก เมื่อหนุ่มแจ๊สและแจงก็แอดมิทเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลทั้งคู่ค่ะ โดยเผยสาเหตุการเข้ารับรักษาตัวในครั้งนี้นะคะว่าหลังจากถามกันมาเยอะมากมาย พวกเราเป็นไข้หวัดค่ะ ติดกันทั้งบ้านเลยค่ะ เริ่มจากเจ้าตัวเล็กแตงไทยก่อนเลย ต่อมาก็เป็นพ่อแม่แล้วก็พี่สาว ครบครอบครัวค่ะ ช่วงนี้ไข้หวัดระบาดนะคะ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน ซึ่งหลังจากแชร์โพสต์ไปนะคะ ด้านคนดังและแฟนคลับก็ร่วมกันส่งกำลังใจ พร้อมกับขอให้ครอบครัวของหนุ่มแจ๊สหายไวๆกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ